เราจะเข้าสู่ใจกลางของวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของเอเชีย ไซอิ๋ว แต่เราจะไม่ได้อ่านมันในฐานะนิทานผจญภัยของลิง หมู และปีศาจ เราจะมาพูดถึงมันในฐานะบันทึกที่ถูกเข้ารหัส แผนที่ซึ่งซ่อนเร้นความน่าสะพรึงกลัวของการเดินทางที่แท้จริงของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่อาจจะไม่ได้มีแค่ในจินตนาการ นี่คือการชันสูตรมหากาพย์ไซอิ๋วเพื่อไขปริศนาที่ว่าเหล่าอสุรกายและปีศาจที่พระถังซัมจั๋งได้เผชิญ คือภาพสะท้อนของความจริงอันโหดร้ายอะไร ที่ผู้ประพันธ์ไม่กล้าเขียนออกมาตรงๆ ขอทักทายสหายรัตติกาลผู้ที่ยังไม่หลับไหลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้ากากแดง ในประวัติศาสตร์มีบุคคลผู้หนึ่งนามว่าพระเสวียนจังหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามพระถังซัมจั๋ง พระภิกษุแห่งราชวงศ์ถังผู้มีตัวตนอยู่จริง ในราวปีค.ศ. 629 ท่านได้ตัดสินใจกระทำการที่ผิดกฎหมาย และท้าทายอำนาจขององค์จักรพรรดิคือการตัดสินใจเดินทางออกจากจีนเพื่อมุ่งหน้าสู่ชมพูทวีปหรืออินเดีย ดินแดนต้นกำเนิดของพุทธศาสนา ด้วยปณิธานอันแรงกล้าที่จะอัญเชิญพระไตรปิฎกฉบับที่สมบูรณ์กลับมายังแผ่นดินจีน การเดินทางของท่านยาวนานถึง 17 ปี ผ่านระยะทางกว่า 16,000 กิโลเมตร ข้ามผ่านทะเลทรายที่ร้อนระอุ เทือกเขาหิมาลัยที่หนาวเหน็บ และดินแดนของชนเผ่าที่ไม่เป็นมิตร มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยภยันตรายที่แท้จริง ที่มนุษย์ธรรมดาเพียงคนเดียวก็ยากที่จะรอดชีวิตกลับมาได้ หลายร้อยปีต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิง นักประพันธ์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอูเฉิงเอินได้นำเค้าโครงเรื่องจริงอันน่าทึ่งนี้มาประพันธ์เป็นมหากาพย์แฟนตาซีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกไซอิ๋วซึ่งได้เปลี่ยนพระภิกษุผู้เป็นมนุษย์ธรรมดาโดดเดี่ยวให้กลายเป็นพระถังซัมจั๋งผู้ดูอ่อนแอและต้องพึ่งพาคณะผู้ติดตามที่มีอิทธิฤทธิ์คือซุนหงอคง ตือโป๊ยก่าย และซัวเจ๋ง และเปลี่ยนภยันตรายที่แท้จริงให้กลายเป็นปีศาจและอสุรกายนานับประการ ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจึงเกิดขึ้น ทำไมเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอยู่แล้ว จึงต้องถูกเล่าใหม่ผ่านโลกของภูตผีปีศาจ หรือว่าปีศาจเหล่านั้นไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่คือรหัสหรือสัญลักษณ์ที่ผู้ประพันธ์ใช้เพื่อบอกเล่าถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ความจริงที่โหดร้าย รุนแรง และเป็นการเมืองเกินกว่าที่จะเขียนออกมาตรงๆได้ วันนี้ครับ เราจะมาถอดรหัส ปีศาจตนสำคัญสำคัญในไซอิ๋ว เพื่อพยายามจะมองให้เห็นถึงใบหน้าที่แท้จริงของมัน ซึ่งอาจจะเป็นโจรป่า ขุนศึก ภัยธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งปีศาจ กิเลสที่ซ่อนอยู่ในใจของอะไรบางอย่าง ในสมัยต้นราชวงศ์ถัง การเดินทางออกนอกอาณาจักรโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นความผิดร้ายแรง เพราะบ้านเมืองยังไม่มั่นคง และชายแดนยังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย พระเสวียนจังได้ยื่นขอราชานุญาตหลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธ การตัดสินใจลอบหนีออกจากเมืองฉางอันในตอนกลางคืนของท่าน จึงเป็นการกระทำที่เอาชีวิตและอนาคตทั้งหมดเป็นเดิมพัน ท่านคือผู้ลี้ภัยตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินทาง แต่ในความเป็นจริงตามประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้บอกว่าท่านลักลอบหนีนะครับ แต่เราพูดในเชิงตำนาน บันทึกการเดินทางของพระเซียนจังเอง ที่มีชื่อว่าต้าถังซีวี่จี้ บันทึกการเดินทางสู่ตะวันตกของมหาราชวงศ์ถังไม่ได้กล่าวถึงปีศาจแต่ได้บรรยายถึงอันตรายที่น่ากลัว ทะเลทรายแห่งความตายที่ร้อนในตอนกลางวัน และหนาวเหน็บในตอนกลางคืน การขาดน้ำ การหลงทาง และที่น่ากลัวที่สุดคือภาพหลอนที่เกิดจากความร้อน ซึ่งท่านบรรยายว่าเห็นกองทัพผีและอสูรร้ายอยู่ไกลๆ เทือกเขาเถียนซานและฮินดูกูด ภูเขาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะตลอดทั้งปี เต็มไปด้วยเหวลึกและทางที่แคบจนม้าแทบจะเดินผ่านไม่ได้ การเดินทางแต่ละก้าวคือการเสี่ยงชีวิตจากหิมะถล่มและความหนาวเหน็บ โจรป่าและขุนศึกท้องถิ่น เส้นทางสายไหมไม่ได้ปลอดภัย แต่เต็มไปด้วยกลุ่มโจรที่คอยดักปล้นฆ่ากองคาราวาน และยังมีข่านหรือเจ้าเมืองของอาณาจักรเล็กๆที่เป็นอิสระ ซึ่งบางคนก็ให้การต้อนรับ แต่บางคนก็พยายามที่จะกักตัว เพื่อใช้ความรู้และบารมีของท่านเป็นประโยชน์แก่อาณาจักรของตน โรคภัยไข้เจ็บการเดินทางในสภาพอากาศที่แปรปรวน และสุขอนามัยที่ย่ำแย่ ทำให้ท่านต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตลอดการเดินทาง การเดินทางของพระถังซัมจั๋งตัวจริงคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดที่น่าทึ่ง ไม่มีลิงวิเศษหรือหมูวิเศษคอยช่วยเหลือ และอันตรายเหล่านี้เองที่กลายมาเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างปีศาจในเวลาต่อมา เราจะมาลองตีความปีศาจตัวสำคัญสำคัญ ว่ามัน อาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนภัยอะไรบ้างในการเดินทางของจริง ปีศาจกระดูกขาว ในนิยายเป็นปีศาจที่ร้ายกาจและเจ้าเล่ห์ที่สุดตนหนึ่ง สามารถแปลงกายได้3 ครั้ง ครั้งแรกเป็นหญิงสาวชาวบ้าน ครั้งที่2เป็นหญิงชรา และครั้งที่3เป็นชายชรา ซึ่งก็คือแม่และพ่อของหญิงสาว เพื่อหลอกให้พระถังซัมจั๋งตายใจ ซุนหงอคงมองออกและสังหารร่างแปลงทั้งสาม แต่พระถังซัมจั๋งผู้มองไม่เห็นความจริงกลับหาว่าหงอคงฆ่าคนบริสุทธิ์ จนขับไล่หงอคงออกจากคณะ ซึ่งเกือบทำให้ทั้งหมดต้องถึงฆาต การถอดรหัสเชิงจิตวิทยาและภูมิศาสตร์ ภาพหลอนในทะเลทราย ปีศาจกระดูกขาวอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของภาพหลอนที่พระเสวียนจังต้องเผชิญในทะเลทราย การเห็นโอเอซิสหรือผู้คนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อเข้าไปใกล้กลับกลายเป็นความว่างเปล่าและความตาย มันคือความหวังที่จอมปลอม ที่สามารถฆ่าชีวิตนักเดินทางที่สิ้นหวังได้ ปีศาจกระทิง ในนิยายเป็นปีศาจที่ทรงอิทธิฤทธิ์อย่างยิ่ง มีกองทัพและอาณาจักรเป็นของตนเอง มีภรรยาก็คือองค์หญิงพัดเหล็ก เจ้าของพัดวิเศษที่ใช้ดับไฟภูเขาเพลิง การต่อสู้กับปีศาจกระทิงเป็นการรบครั้งใหญ่ ที่ต้องระดมกำลังจากทั้งสวรรค์มาช่วย การถอดรหัสเชิงการเมืองและการทหาร ขุนศึกหรือเจ้าเมืองท้องถิ่น ปีศาจกระทิงคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของข่านหรือเจ้าเมือง ของอาณาจักรอิสระ ตามแนวเส้นทางสายไหม เช่น อาณาจักรคาราโฮจา คูซา บุคคลเหล่านี้มีกองทัพและอาณาเขตเป็นของตนเอง พวกเขาไม่ได้เป็นแค่โจร แต่เป็นรัฐที่มีอำนาจต่อรอง การเจรจาและการสู้รบ การที่พระเซียนจังจะเดินทางผ่านดินแดนเหล่านี้ไปได้ จำเป็นต้องใช้ทั้งการทูต การเจรจาต่อรอง และบางครั้งอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการกักตัว หรือการบังคับให้อยู่ช่วยงาน การต่อสู้กับปีศาจกระทิง ก็คือภาพจำลองของความขัดแย้งทางการเมือง และการทหารที่ซับซ้อนเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่แค่การต่อสู้ตัวต่อตัว แต่เป็นการรบกันระหว่างกองกำลัง ปีศาจแมงมุม ในนิยายปีศาจแมงมุม7ตนที่แปลงกายเป็นหญิงสาวสวยงาม พวกนางได้จับพระถังซัมจั๋งโดยใช้ใยที่เหนียวแน่น และพยายามจะกินเนื้อของท่านเพื่อให้เป็นอมตะ การถอดรหัสเชิงสังคมและกิเลส กับดักน้ำผึ้ง ปีศาจแมงมุมคือสัญลักษณ์ของกิเลสตัณหา และการล่อลวงทางเพศ ซึ่งเป็นหนึ่งในอันตรายที่พระภิกษุต้องเผชิญ การถูกจับด้วยใยคือการติดอยู่ในบ่วงแห่งกามารมณ์ อันตรายทางการเมืองผ่านสตรีในอีกมุมหนึ่ง พวกนางอาจจะเป็นตัวแทนของเจ้าหญิง หรือสตรีสูงศักดิ์ที่เจ้าเมืองต่างๆ พยายามจะถวายให้กับพระเสวียนจัง เพื่อผูกมัดท่านไว้ด้วยการแต่งงานทางการเมือง ซึ่งจะทำให้ท่านไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ การกินเนื้อเพื่อเป็นอมตะก็คือการดูดกลืนบารมีและเกียรติภูมิของท่านมาสู่อาณาจักรของตนนั่นเอง ปริศนาที่ลึกซึ้งที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปีศาจภายนอก แต่อยู่ที่คณะผู้ติดตามของพระถังซัมจั๋งเอง ซึ่งอาจเป็นภาพสะท้อนพลังภายในหรือด้านมืดที่พระเซียนจังตัวจริงต้องต่อสู้กับมันอยู่ตลอดเวลา ซุนหงอคงอาจจะเป็นจิตใจที่ฟุ้งซ่าน ในทางพุทธปรัชญาจิตใจของมนุษย์ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนมักจะถูกเปรียบเปรยว่าซนเหมือนลิง เตลิดเหมือนลิง คือมันซุกซนไม่อยู่นิ่ง ทะเยอทะยาน และเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ซุนหงอคงคือจิตใจของพระถังซัมจั๋งเอง คือสติปัญญา ความสามารถ และความกล้าหาญที่จำเป็นต่อการเดินทาง แต่ในขณะเดียวกันก็คืออัตตา ความโอหัง และความรุนแรงที่ต้องถูกควบคุมไว้ด้วยมงคลทอง ซึ่งก็คือศีลและสมาธิ ตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋ง คือกิเลสและความเพียร ตือโป๊ยก่ายคือตัวแทนของกิเลสพื้นฐานทั้งหมด ความตะกละในอาหาร ความโลภและความมักมากในกามราคะและความขี้เกียจ สิ่งนี้คืออุปสรรคภายในที่คอยดึงพระถังซัมจั๋งให้ต่ำลงอยู่เสมอ ส่วนซัวเจ๋งคือตัวแทนของความเพียร วิริยะ และความสัตย์ซื่อ เขาเป็นคนเงียบๆ ทำงานหนัก และไม่เคยทอดทิ้งภารกิจ เขาคือแรงผลักดันที่เงียบงัน แต่สม่ำเสมอ ที่ทำให้การเดินทางดำเนินต่อไปได้ การเดินทางสู่ตะวันตก จึงไม่ใช่แค่การเดินทางทางกายภาพ แต่คือการเดินทางภายในจิตใจของพระถังซัมจั๋งเองที่ต้องต่อสู้และควบคุมปีศาจทั้งภายนอกและภายใน เพื่อบรรลุเป้าหมายอันสูงสุด ไซอิ๋วไม่ใช่แค่นิทานสำหรับเด็ก แต่มันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์เชิงอุปมา ที่ลึกซึ้งและน่าสะพรึงกลัวที่สุดเรื่องหนึ่ง มันคือความพยายามของผู้ประพันธ์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางที่แท้จริงของพระเสวียนจัง การเดินทางที่เต็มไปด้วยความตาย การทรยศ การเมืองที่โหดร้าย และความน่าสะพรึงกลัวของธรรมชาติและจิตใจมนุษย์ แต่เขาไม่สามารถเขียนมันออกมาตรงๆได้ เพราะมันอาจจะอันตรายเกินไป ทั้งต่อภาพลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระเถระ และอาจจะกระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคของเขาเอง เขาจึงต้องทำการ เข้ารหัสความจริงอันโหดร้ายเหล่านั้นไว้ภายใต้หน้ากากของปีศาจและอสุรกาย โจรป่าผู้โหดเหี้ยมกลายเป็นปีศาจที่กระหายเลือด ขุนศึกผู้ทรงอำนาจกลายเป็นราชันปีศาจ ภัยธรรมชาติที่ไม่อาจต้านทานกลายเป็นอิทธิฤทธิ์ของมาร และกิเลสในใจก็กลายเป็นสหายร่วมเดินทาง ปริศนาที่แท้จริงของไซอิ๋วจึงอาจเป็นโศกนาฏกรรมของมันเองที่ซึ่งตำนานอันสนุกสนานและเปี่ยมด้วยจินตนาการ ได้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม จนสามารถกลบฝังและลบเลือนเรื่องราวการเดินทางที่แท้จริง ที่เต็มไปด้วยเลือด น้ำตา และความโดดเดี่ยวของพระภิกษุองค์หนึ่งที่กล้าท้าทายโลกทั้งใบด้วยพลังแห่งศรัทธา นี่คือเรื่องราวการวิเคราะห์ปีศาจในวรรณกรรมไซอิ๋ว ซึ่งอันที่จริงปีศาจมีมากกว่านี้ แต่ถ้าจะให้เล่าทั้งหมดคงยาว จึงขอเล่าเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ผู้ฟัง มองภาพไซอิ๋วต่างออกไป หากชื่นชอบตำนานเรื่องราวที่ลึกลับแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน้ากากแดงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ